ผู้ชายที่กลัวรักเพราะแม่หลายใจจะเปิดใจให้แม่ค้าข้าวเหนียวหมูปิ้งได้ไหม นี่คือเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งที่ปิดหัวใจตัวเองมานานจนแข็งเหมือนกำแพงคอนกรีต และเรื่องของผู้หญิงธรรมดาที่มีเพียงเตาถ่านกับหัวใจอุ่นๆ แต่กลับเปลี่ยนชีวิตเขาไปทั้งชีวิตเช้าวันหนึ่งที่ตลาดเช้า ควันหมูปิ้งลอยคลุ้งจนคนทั้งตลาดคุ้นกลิ่น เธอคนนั้นยืนปิ้งหมูด้วยมือที่มีรอยไหม้เล็กๆ แต่รอยยิ้มกลับสดใสเหมือนแสงเช้า ส่วนเขาชายหนุ่มใบหน้านิ่ง เย็นราวอากาศเดือนธันวา ยืนมองผู้คนในตลาด เหมือนโลกนี้ไม่เหลืออะไรให้เชื่อใจอีกแล้ว เขาเดินมาหยุดหน้าร้านเธอ เสียงเตาถ่านแตกดังเบาๆ แต่คนทั้งตลาดกลับนิ่ง เมื่อได้ยินประโยคแรกที่เขาพูด ผมไม่คบใคร ผู้หญิงก็เหมือนกันหมด ทิ้งได้เหมือนที่แม่ผมเคยทำ เธอชะงักไปเพียงเสี้ยววินาที แต่ยังยิ้มจางๆ แต่หนูไม่ใช่ผู้หญิงคนนั้นนะคะคุณ คำพูดนั้นเบาแต่สะเทือนใจไปทั่วทั้งตลาด ทุกคนแอบฟัง ทั้งที่ไม่ตั้งใจ แต่ก็อดไม่ได้ เขามองหน้าเธอนิ่งๆ เหมือนกำลังตัดสินคนทั้งโลกจากแค่คนตรงหน้า เธอยังคงปิ้งหมูต่อ แม้ควันจะเข้าตา แต่แววตาเธอมีความจริงใจ ที่เขามองเห็นแม้จะพยายามหลีกหนี หลายวันต่อมาเขายังคงมาที่ตลาดเหมือนเดิม แต่ไม่เคยยอมรับว่าที่แวะมาบ่อย เพราะอยากเห็นหน้าเธอ เธอคอยถามไถ่คอยยื่นน้ำให้ เวลาเขายืนรอ บางวันเขามาเครียด เธอก็ยื่นข้าวเหนียวให้ฟรี บอกว่าเห็นคุณยังไม่กินอะไรเลยคงหิว แต่เขากลับทำเป็นไม่แคร์ทำเป็นเมิน ทั้งที่ในใจอบอุ่นแปลกๆ ความผูกพันเล็กๆ ค่อยๆ เติบโต เหมือนถ่านใต้เตาที่เริ่มมีไฟ แต่ความกลัวในใจเขาก็ยังใหญ่มากพอจะดับทุกอย่างลงในพริบตา จนถึงวันที่ทุกอย่างปะทุ วันนั้นคนในตลาดเยอะผิดปกติ ฝนเพิ่งหยุดตกกลิ่นหมูปิ้งหอมแรงมากกว่าทุกวัน เขาเดินมาด้วยสีหน้าไม่ดี เหมือนเจอเรื่องหนักมาอีกครั้ง แต่สิ่งที่เขาพูดกลับหนักกว่า ทุกอย่างที่เธอเคยได้ยิน ผมไม่กล้าฝากหัวใจไว้กับผู้หญิงคนไหนอีกแล้ว โดยเฉพาะแม่ค้าตลาดแบบเธอ ที่วันหนึ่งอาจเดินหายไปเหมือนแม่ผม หมูปิ้งในมือเธอ ร่วงลงพื้น เธอเงยหน้าขึ้น แววตาสั่น หายใจติดขัด หนูไม่ใช่คนแบบนั้นค่ะ เสียงเธอเบา แต่สั่น พอจะทำให้ทั้งตลาดนิ่ง เขาก้มหน้ารำพึงกับตัวเอง แม่ผมทิ้งบ้านไปกับผู้ชาย3คนในปีเดียว ผมเห็นมาตั้งแต่เด็ก ผมเจ็บมากพอแล้ว ผมไม่อยากเสียใจอีก ตลาดทั้งตลาดเงียบกริบ เหมือนเวลาเดินช้าลง ผู้หญิงหลายคนแอบน้ำตาคลอ เพราะความเจ็บปวดของลูกคนหนึ่ง มันไม่ใช่เรื่องเล็กเลย ทันใดนั้น เสียงรองเท้าส้นสูง กระทบพื้นดังขึ้น ทุกคนหันไปมอง ผู้หญิงแต่งตัวหรูหรา เดินเข้ามากลางตลาด ผมจัดเต็ม ชุดราคาแพง กระเป๋าแบรนด์เนม หลายคนกระซิบกันเบาๆ นั่นแม่ของเขานี่นา